มื้อนี้ส่งมอบ4ประตูยกสูงเกรด Z จ้าให้ครอบครัวคุณแม่น้อยแล้วก็คุณมอบ ลูกค้ามารับรถมีฤกษ์รับรถมื้อนี้9โมงเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันในการบริการของเกลว่าเป็นจังใดแน่จ้า แม่สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ น้องเจี๊ยบหนูขยับมาลูกคุณแม่การบริการของหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ช้าไหมคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ ไม่ช้าค่ะเร็วค่ะ
ไม่ช้านะคะคุณไฟแนนซ์ออกไวไหมคะ
ไวค่ะ
ไวใช่ไหมคะคุณม็อบเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็ ตอนแรกออกแรกๆก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ก็ได้บริการใช้ทางเพจ ติดต่อมาทางเพจรอบแรกก็คุยครับ
อ๋อ แล้วก็เข้ามาเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็เจอแล้วก็จองเลย
ใช่ครับ
เซลล์จับจองเลย
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ลูกค้าเลขนี้นี่งวดนี้เด้อมันมานจ้ะ2,000คูณ2,000ไปเลยเราก็จะได้เงินค่าดาวน์รถขึ้น ขอให้ครอบครัวคุณแม่น้อย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ค้าขายร่ำรวยเฮงรวยๆให้รถคันนี้หอบเงินหอบทองเข้าบ้านจ้า